เดินเลย ไปเดี๋ยวเดินดูสวนนะครับ เอา
ตัวนี้
ต่อต่อเดินแม่แม่แม่สวนครับ
ครับนี่ก็มีปลูกปลูกไผ่ครับดงดงบัง
อืม
อันนี้ตากล้วยดงบัง
ดงบังปะ
อ่าบางทีถ้าเราไปเจอหมู่บ้านที่ดงบัง
อ๋อดงบังก็คือไปบังเนี่ยเนาะ
อ่า อ่าบังบังเนี่ยบัง
บังแก๊ส
อ่าบังแก๊ส
อืม
ก็คือหลายหมู่บ้านที่ชื่อชื่อดงบังที่ผมไปคุยมานะครับ บางหมู่บ้านพูดภาษาลาวแล้วก็แปลว่าบ้านดงบังตัวเองแปลว่าอะไรดงบังคือโต๊ะ
อ๋อ ดงบังอะ
ปลาไผ่หรือโต๊ะอ่าปลาไผ่ครับที่ไผ่เยอะนะครับต้นไผ่
ปลาไผ่เนี่ย ดงไผ่
อ่าดงไผ่
ดงบังบัง
อ่าชื่อว่า ดงบังอาบังอาบังครับ
บังแก๊สบังแก๊ส กระโต้งเนาะ
มะพร้าว อ่า
กระพลัง
เนี่ยก็ จะเขียนชื่อเนาะเป็นภาษากุยมาให้
อันนี้ก็
เออ
ภาษาสวยเรียกว่าอะไรเนี่ยลุงลืมแล้วเนี่ย
<laughs> ฟักทอง
ผักทองรวมไหม
<laughs>
ละเผาละเผา
อ่าเป็ด
อ่าเปลีดเปลีดเปลีดนะครับจอกเปลีด
เป็ด อ่า เป็ด
กระเป๋าครับ จะเป็นเกิดบทแหล่งอาหารนะครับช่วงนะครับ แหล่งสมุนไพรแหล่งอาหารแหล่งท่องเที่ยว
ก็ ที่
ถึงร้านกาแฟขายของ ชุมชนนะครับ
อ่าร้านอาหารร้านกาแฟดีหมดนะครับอ่าครับแล้วก็เน้นเรื่องลานแสดงวัฒนธรรมมีเวทีเวที
อืมครับ อ๋อเกิด เกิดเวทีร้านแสดงวัฒนธรรมครับ
มาตรฐาน ครับ
เบอร์ในปลายปีเนี่ยนะครับ
อ่าครับผม
ที่ที่ปิดไฟนะเลยนะ
ก็จะมีที่พักริมน้ำตรงนี้เป็นที่พักริมน้ำอ่าริมน้ำมี
อ่าที่พักริมน้ำนะครับตอนนี้ก็ร้าน ร้านในกำลังกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้กินเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
อ่าประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าครับผม ครับก็จะเหลือตัวนี้ก็คือร้านเนี่ยเราเก็บงานนิดนึงแล้วก็
อืม ครับ
มาเก็บของที่พักละ
อันนี้ครับแรกกับแจมตาเนี่ยก็ออฟออฟจ่าเบิร์น
เดี๋ยว อ่า อันนี้เป็น
เพชรเพชรไทยไทยกว้างๆเพชร
อ่าอันนี้
บนแน่ก็พี่บนนั้นพี่บนนะ
อันนี้เป็นร้านค้า
ร้านค้า
ร้านค้าเกี่ยวเรื่อง
ร้านค้าชุมชนเนาะ
ชุมชนอาจจะเป็นของพวกเราที่มาฝากขายไม่ได้ให้
อ๋อ อืม
แบบนี้ให้โอกาสพวกเรามามีฝากขายแล้วก็ถัดไปตรงนู้น
ไปทางนู้น
อาจจะเป็นที่นั่งขันโตกกินอาหารพื้นเมือง
นั่งกันตกอ๋อ
ครับแต่ตรงนั้นก็จะวางเอาแผ่นแผ่นเดินทางเดินแผ่นแผ่นนั่งวางนะครับ
ครับผม บนนี้ก็เป็นไต่ อาหารครับไต่ไต่ผักหรือไต่หลบสินค้าชุมชน
อ่า
ไปซื้อที่กับบัตโกโตจาด้วยครับเนาะ วันดาวลวงไอ้บุญเลยดาวลวงตัว
ต่อถึงเวที
เวทีแสดงวัฒนธรรมนะครับ
อ่าครับ แล้วก็ที่เป็นลานชมลานต่างๆอนาคตอาจจะมีเรือเรือว่าอะไร
อ๋อทุทุ
ดู
ทุเออ อนาคตกันทุ
ปั่นเป็ด
เออปันเป็ดเออปันเป็ดเออ
เออ
ปันเป็ดครับ เนาะ
นะตรงนี้
ตอนนี้ก็คนงานกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
ก็ อ่าครับผม
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะไป
หกสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ปลายปีนะกับปลาย
ครับ
ปลายปีหกห้า เบอร์ เบอร์เปิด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 เบอร์เบอร์เบอร์พื้นครับผม
อันนี้ก็ที่นั่งกินขันโตก
อ่า
คือเราจะเอาเป็นอาหารพื้นเมือง
ครับ
อาหารพื้นเมืองส่วนใหญ่ก็
ตอนเน้นเน้นไม้เก่าเนาะ
ในแม่เก่าของเก่าครับของเก่า
อารวงตีครับผม อารวงตีครับเนี่ยเก็บเก้าอี้อารวงตีครับ
อีปี
อารวงตีอารวงตีครับ เนี่ยปัตโกจากกาแฟเพชรเนี่ย
อ่านี่นั่งนั่งชมนั่งกินกาแฟ
นั่งชมนั่งเดี๋ยวถ่ายรูปเช็คอินด้วยครับ
อ่าครับ มีนักเที่ยวมาไหมครับนี่มาขอถ่ายรูปบ้างแล้ว
เนี่ย เนี่ย
<laughs> แต่ยังทำไม่เสร็จ
เนี่ยในปัตโกแต่ตะโกจากกาแฟเพชรบนเนี่ยเนี่ยเออตะโกจากกาแฟเนี่ยบนเนี่ยนะจากกาแฟนะ
อ่า ลงสิลงสิอ่า จากกาแฟ
อ่าบรรยากาศดีครับไม้เก่าอะไรที่ชอบแบบความคลาสสิก
มา กลางคืนจะมีหิ่งห้อย
อ๋อมันจะไม่เกิดหิ่งห้อยนะไปภาษาสวยเรียกว่าอะไรประจำพื้นเบื้องแล้วหิ่งห้อยนะ
บะ พับอะไร
หิ่งห้อยผมจำไม่ได้
จะจะบินนะฮะตอนนี้ทั่วทั่วบริเวณครับ
เออ หิ่งห้อยกันเหมือน จะมีไฟ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บมันก็ซื้อเพชรมันก็ซื้อ อ่ะตรงไหนตรงไหนที่เป็นร้านแสดงวัฒนธรรมตรงนี้เนาะ
อ่าเครื่องเวทีไอ้เป็นเวทีวัฒนธรรมครับการแสดงครับ
เวทีแสดงเนาะอืม ครับผม
ก็มีการแสดงมีต่างๆก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ ตุลานี้อาจจะมีสามสิบประเทศ
สามสิบประเทศ
จะ อ่านักแสดงวัฒนธรรม
อ๋อจะมารวมจะมาจัดจัดงานที่นี่
อ่า จะมาสีขออาจจะต้องมาเยือนที่ด้วยนะครับเราเชิญชวนครับ
อ๋อครับผมมาเยือนที่นี่เนาะอืม
ผมติดต่อมาวันนี้ครับติดต่อมาวันนี้
แล้วตรงนี้ตรงนี้พี่เรียกว่าอะไรพี่ตรงนี้แนะนำ
อันนี้อ่าพิพิธภัณฑ์ชาวกุย
เป็นสะพานชาวกรุย
เป็นวิถีวัฒนธรรมของชาวกุยก็จะรวมเรื่องราว เป็นศูนย์เรียกว่าคลังวิชาการด้วย
อืม
นี่จะเป็นสำนักงานชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทยตรงนี้ด้วยครับแล้วก็จะมีสำนักงานสภาชาติพันธุ์ชาวกุย
ครับ
ครับเป็นสภาวัฒนธรรม คือตอนนี้เราตั้งคือตอนนี้สภาของภาคอีสานเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อครับผม
แล้วสภาชนเผ่าพื้นเมือง
ครับ
สภาชาติพันธุ์นะครับตรงนี้ก็ อ่าก็จะให้สำนักงานอยู่ตรงนี้พร้อมกันทั้งสองที่เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะรวมเรื่องราว เรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ชาวกุยเรื่องราววิชาการของชาวกุยทั้งหมดนะครับจะเป็นแหล่งรวบรวมวิชาการนี้ให้เลยครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้พี่น้องอยากมาใช้สถานที่ตรงนี้มาใช้ได้เลยนะครับมาใช้เป็นมามีเอกสารด้านวิชาการของนักวิชาการจะรวบรวมนะครับ
ครับ มาค้นคว้า
คนค้าดูหมดเลย
เรื่องประวัติ
ศาสตร์เรื่อง
ศาสตร์อ๋อเรื่องทุกอย่าง
ทุกอย่างที่ มีการทำวิจัยไว้มีต่างๆของชาวกุยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศเราจะรวบรวมทุกอย่างให้รวมลงตรงนี้เรื่องชาวกุยเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืมครับผม ครับ
ก็มาศึกษาได้เลยแล้วก็ว่ากุยมีกี่หมู่บ้านมีชุมชนก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้หมดเลยอ่า
งานค้นคว้างานวิจัย
ครับ
ครับผมและการที่ไป เก็บข้อมูลมาจากต่างประเทศว่าพี่เคยไปประเทศลาวมาเขมรมา
ครับ อ่า
กุยที่นั่นเป็นยังไงมีที่ไหนบ้างอ๋อ
จะอยู่ตรงนี้หมดเลย
อยู่นี่หมดเลยครับผม
อ่า ก็จะทำอาจจะอนาคตคิดไว้เป็นรูปแบบของอ่า เอาเทคโนโลยีอาจจะซุดเป็นอ่าทำเป็น
ครับ
วิดีโอเป็นคลิปนะครับสมบัติกดภาษากุยเลยใครอยากฟังกุยรู้กดภาษาก็บรรยายภาษากุย
ครับ อืม อ๋อ อ๋อ
แต่ภาษาอังกฤษกดภาษาอังกฤษก็จะบรรยายภาษาอังกฤษ
กดภาษาไทยเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
เอ๊ะ
อนาคตจะเป็นอย่างนี้
แบบนี้ก็เจอที่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว ว่าเคยมีนะ
<coughs> ก็เพราะบางคนอยากฟังสำเนียงกุยแล้วก็
ผลิตภัณฑ์ผมว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ไหนทำแล้วสักอย่างที่เรื่องภาษาไปให้ผมจำ
ครับ ครับ
จำไม่ได้ว่ามีที่ไหนน่าคิดว่าน่าจะมีก็ได้
ครับ
มันพี่ว่าแล้วกดเป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยกดภาษา
อ่า
ภาษาอังกฤษ
อ่าจะจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวชาวกุยไว้ตัวนี้ให้ได้ศึกษา
อืม ครับ แล้วก็กดเป็นภาษากุยอ่าฟังภาษากุยดิกุยว่าไงอ่า
อ่ะกุยกุยล้วนเลยไม่มีสมมันล้วนเลย
เออ
<laughs> ก็ที่ก็จะมี ห้องประชุมนะใครอยากประชุม มีหน่วยงานอยากประชุมหรือพี่น้องอยากมาประชุมหารือกันมีฮะก็ประมาณห้องบรรจุคนได้หนึ่งร้อยคนนะครับตามแบบประมาณหนึ่งร้อยคนก็เดี๋ยวจะมีห้องประชุมสัมมนา
อืม ครับผม
มีห้องพักพร้อมนะครับ
ครับผม
อ่ามีกิจกรรมครบครันอยากให้มาที่นี่เรื่องวัฒนธรรมจบตรงนี้เลยนะครับก็เป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมนะครับ
ครับผม ฝากจำสายด้วยนะครับ สีขอรภูมิครับเถาะควาว
ขอบว้าว
หลังวัดหลังวัดอะไรพี่
โนนสวรรค์วัดป่าโนนสวรรค์
วัดรถไฟนนสวรรค์นะครับ
ครับ
โดยพี่ติ๊กกอนกุยนะครับที่ตัวนี้จะสวนสวนรวมรวมวัฒนธรรมกุยนะครับจะเป็นร้านอาหาร
ครับ ครับ
ร้านแนววัฒนธรรมแล้วก็สถานที่
ศึกษาดูงาน
ศึกษาดูงานขายของชุมชน
ครับ
สวนสมุนไพร
ครับ
ที่พักอาศัย
อ่าครับ
อ่าครับเรื่องอาหารกาแฟนะครับอืม
แล้วก็มาชมวิถีชีวิตอยู่แบบเดิมๆโดยธรรมชาติมีง่อย
ครับผม อืมครับเกิดหิ่งห้อยนะครับเกิดกลางตรงนี้ครับหิ่งห้อยแต่ว่า
<laughs>
ตัวไหนที่เกิดหิ่งห้อยแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นที่อุดมสมบูรณ์นะครับเกิดหิ่งห้อยอ่า
อ๋อนะก็นี้ก็มีอุดมสมบูรณ์ของน้ำเนาะมันจะมีเรื่องน้ำเรื่องอ่าสมบูรณ์ฮะคือตอนนี้เราเราเน้นธรรมชาตินะครับธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ครับผม ครับผม อืม
ไม่ใช้เลยครับตัวนี้
ครับ
ไม่ใช้แต่อินทรีย์ทั้งหมดครับ
เดี๋ยวฝากมือใหม่สัมไซนะครับด้วยครับ ติ๊กกอนกุยนะครับที่ที่อยู่วัฒนธรรมกุยบนเนี่ยนะครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้เราตั้งชื่อแล้วเป็นกุยปุระ
เออกุยปุระครับผมมา
<laughs> กุยปุระ
ก็ฝากกวนกุยปุระนะครับกุยปุระอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิเนาะ
ครับผม ครับ
เถาะ
อยู่
ข้าว
อ่าซอกฟ้าว
กนากีรัตนบุรีครับหลังสถานีรถไฟเนาะ
ก็ อ่าเที่ยวให้มามันกิโลครึ่ง
อืมกิโลครึ่งครับผม
กิโลครึ่งครับกิโลครึ่งก็จะผ่านโรงเรียนหนองขวาวปุ๊บก็มีป้ายใหญ่ๆอ่าที่เขียนว่าไปรัตนะไป
อืม
จอมพระเดี๋ยวหน้าป้ายเลยถึง
เปิดใช้ปลายปีสี่ห้าเนาะ
เออคือว่าน่าจะปลายปีนี้นะปลายปีนี้หกห้าหรือสี่ห้าหกห้าครับ
อืมครับผม ปีหกห้าครับผม อ่า
หกห้านี้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับจุงกากับแจมตายครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
จุงกาครับผม